มาแล้วค่ะกับเทศกาล Christmas ค่ะ วันนี้อยู่กันที่สำเพ็งค่ะ มาเดินซื้อต้น Christmas แล้วก็ของตกแต่งไปตกแต่งร้านกันค่ะ ช่วงนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เรามากันประมาณบ่ายโมงค่ะ อากาศช่วงนี้ก็คือฝนตกไม่ไหว เจอราคาถูกใจ สายลุงสายใจแบบนีออนค่ะ อันนี้เราก็ซื้อมาเลยนะคะ โหลละสามร้อยค่ะ ราคาก็จุกๆอยู่ แต่เพื่อความสวยความปังก็จัดมาเลยค่ะ เดินมาดูต้น Christmas กันค่ะ อันนี้มาถึงแหล่งเลยนะคะ ความสูงอันนี้นะคะก็ร้อยเจ็ดสิบอันนี้สี่ฟุต เออเขาเรียกเป็นฟุตเนาะ แบบนี้ก็สวย แต่ราคาแรงไม่ไหว ชอบช่วงเทศกาลแบบนี้จริงๆเลยค่ะ มันดูสดใส มันดูสดชื่น อันนี้คือใหญ่มากเลยค่ะ ชอบ แต่เกินงบไปหน่อย มาเจอน้องกวางค่ะ น้องกวางน่ารักมาก นี่ค่ะ สีทองเข้ากับธีมที่ร้านเลย ใจอยากได้น้องมาก แต่เงินในกระเป๋าบอกอย่าพึ่ง อันนี้ก็ของมาใหม่นะคะเนี่ย ใครอยากตกแต่งร้าน ตกแต่งบ้านนะคะ ก็ดูคลิปนี้ไปเลย ให้ดูของสวยๆงามๆพร้อมราคาไปด้วยกรุบกริบเราไปหลายร้านมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปนะคะ ก็เข้าไปในซอยสำเพ็งเนี่ยแหละค่ะ เจอร้านเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็คือเข้าสู่ช่วงเทศกาลแล้วก็จะมีแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ก็คือเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกสำรวจราคา สรุปก็ไปจบร้านแรกค่ะ ต้นนี้คือสวยมากเขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาก็เรียบร้อยอยู่เหมือนกัน ใครที่กำลังมี plan อยู่นะคะซื้อช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวราคาจะแรงจะพุ่งไปอีก มาถึงแหล่งราคาก็แรงอยู่นะจ๊ะ